CoPilot Vision ใน Microsoft Edge นะครับ เออพอเข้ามา one two three CoPilot Vision ใน Microsoft Edge พอดีเปิดคอมพิวเตอร์ตัวเองเช้าวันนี้นะครับ วันนี้วันที
อีกจันศูนย์หกตุลาคมสองพันห้าร้อย
่ วันที่ หก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ Microsoft Edge ของผมก็เตือนว่ามีการอัปเดตและมีฟีเจอร์ใหม่ คือมี CoPilot Vision ใน Microsoft Edge ตอนนี้ Microsoft Edge ของผมเวอร์ชัน หนึ่งสี่หนึ่งจุดศูนย์จุด เอ็กซ์ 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 นะครับผม วิธีการอัปเดตก็กด Alternate F
แท็บใหม่ Control plus P
ตอนนี้ผมอยู่ใน Microsoft Edge นะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้ตัวอ่านหน้าจอ ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ คุณจะใช้ตัวอื่นก็เหมือนกัน Alternate F เปิด Context Menu หรือเมนูขึ้นมาให้กดลูกศรขึ้น
ปิด Microsoft Edge ยี่
ลูกศรขึ้น
วิธีใช้และคำติชมโคและยี่สิบ off ยี่สิบเอ็ด
อ่า วิธี <laughs> วิธีใช้และคำติชมนะครับ กดลูกศรขวาเข้าไป
วิธีใช้เอฟหนึ่งเอฟ
แล้วก็กดลูกศรขึ้น
หนึ่ง หนึ่ง มีอะไรใหม่และเกี่ยวกับ Microsoft Edge ห้า off
จะเจอเกี่ยวกับนะครับ Enter เข้าไปครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ถ้ามีเวอร์ชันใหม่เขาก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติ แล้วเรารอพักหนึ่งแล้วก็แท็บหรือ Shift Tab มาที่ Restart นะครับ เพื่อให้เขามีการเปิดและปิดใหม่นะครับ โอเค เรื่องของการอัปเดตไปก่อน
Copilot Vision ใน
ตอนนี้ผมอยู่ที่ Microsoft Edge แล้วผมก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Micro อ่า CoPilot Vision นะครับ ซึ่งเขาจะช่วยในการที่จะเข้าถึงรายละเอียด เข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ
Copilot Vision ใน Edge colon คู่มือฉบับสมบูรณ์เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ส่วนบุคคล Microsoft
ก็เออผมก็ไปค้นหาว่า CoPilot Vision คืออะไรด้วย Google เนี่ยแหละครับอ่าด้วย Google แล้วก็เขาก็พามาที่เว็บไซต์นี้เป็นการแนะนำการใช้ในหน้าเนี้ยผมอ่านมาให้เบื้องต้นก่อนแล้ว เขาบอกว่าเราก็ใช้ CoPilot ใน Microsoft Edge ตามปกติสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง เอ็น วี ดี เอ และโปรแกรม JAWS for Windows นะครับ หรือ Narrator เองก็ตามให้กด Control Shift แล้วก็จุดนะครับผมจุดอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
Des ไทยไอไม้วน
อ่ะสระไอไม้ม้วนเหรอ
English วไอไม้วน dot
อ่าสระไอไม้ม้วนนะครับ ก็
dot
dot หรือสระไอไม้ม้วนเนี่ย
ไทยวงเล็บไอไม้วน
อ่าสระไอไม้ม้วน ถ้าภาษาไทย
English วงเล็บ
ถ้าภาษาอังกฤษก็คืออยู่ที่จุดที่เดียวกัน
ไอไม้วน dot dot dot
อ่า dot นะครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่
Copilot Vision
อ่าเวลาเราจะเรียกนะครับ เพื่อใช้หน้าต่าง CoPilot ขึ้นมาใน Microsoft Edge ก็กด Control Shift แล้วก็จุดนะครับ
ปิดบานหน้าต่าง Copilot แล้ว
อ่าเขาก็จะเปิดบานหน้าต่างเดี๋ยวขออนุญาตเปิดบานหน้าต่าง CoPilot นะสิ
เปิดบานหน้าต่าง Copilot แล้ว
โอเค คือถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะเปิด กดหนึ่งครั้งก็จะปิด อ่า ก็เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับผม ก็จะใช้ได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการแชท อ่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เขา recommend แนะนำมา อ่า แต่ว่าผม ในหน้านี้เขาแนะนำเลยนะ หนึ่ง คืออัปเดต Microsoft Edge เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน สอง ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของ Microsoft สาม เออเดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูอ่ะให้เรากดแท็บมา
List with สอง item พร้อมเริ่มต้นสร้างสรุปของหน้านี้หนึ่งจากสอง button
อ่าเนี่ยครับเราสามารถเนี่ยสรุปหน้านี้ได้
พร้อมเริ่มต้นขยายความในหัวข้อนี้ Copilot Vision ใน
อ่า
Edge colon คู่มือช่างแถบแท็บ navigate ตัวปรับไมโครพร้อมเริ่มพูดคุยกับ
อ่าตอนนี้ผมหน้าเลยมา
Copilot button
จริงๆนะครับอ่าอันนี้จริงๆผมเลยมาแล้ว
การตอบสนองอย่างรวดเร็ว button
จริงๆมันจะอยู่ที่พอเราแท็บมาจะอยู่ที่การตอบตอบสนองอย่างรวดเร็วก็คือเอ่อ quick นะครับอ่า quick response ให้เราแท็บมาที่
พูดคุยกับ Copilot button
อันนี้ง่ายอ่ะผมชอบผมชอบฟีเจอร์นี้จริงๆคุณสามารถ Shift Tab กลับไป
การตอบเปิด button edit ฮา auto
อ่าตรงนี้ครับ edit ตรงนี้คุณสามารถที่จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์โต้ตอบโดยการพิมพ์ได้แต่ผมเป็นแนวที่ชอบพูดคุยนะครับผมก็แท็บมาที่
เปิดการตอบพูดคุยกับ Copilot button
พูดคุยกับ Copilot นะครับผม Space Bar ไป
ปิดบัตรโปรดรอสักครู่ปิดบัตร
อ่า สวัส
สวัสดี
สวัสดีครับรบกวนพูดไทยกับฉันหน่อยนะครับรบกวนสรุปหน้านี้แบบสั้นกระชับฉับไวให้ผมหน่อยครับ
ได้เลยครับ สั้นๆเลยหน้านี้เขาพูดถึง CoPilot Vision บน Edge ที่ช่วยให้คุณได้ใช้งานคู่ช่วย เอ ไอ ในการตีความเนื้อหาบนหน้าจอและโต้ตอบได้ทั้งเสียงและข้อความเพื่อให้งานง่ายขึ้น แบบจบในตัวเลยครับ
อ่าแล้วข้อกำหนดล่ะครับคนที่จะมาใช้ตัว CoPilot Vision ใน Edge เนี่ยต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับ สำหรับการใช้ CoPilot Vision บน Edge ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย จริงๆ ก็มีแค่ไม่กี่ข้ออย่างแรก ต้องอัปเดต browser Edge เป็นรุ่นล่าสุด แล้วก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Microsoft ของคุณง่ายๆแค่นี้เองครับ
อืมอ่ะโอเคอย่างเช่นเดี๋ยวผมขออนุญาตกด Alternate D นะครับ
Copilot วิ
แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ Blognone
B L O G G N C N O N E บล็อกนัน dot dot C O M กำลังโหลดเหตุการโหลดเสร็จสมบูรณ์โค
C อ่า Blognone com นะครับ แล้วผมก
คลิกแคปเบิล็
ไปที
แบน่เมแบนมาอินโดนีเซียยกเลิกคำสั่งแบน TikTok แล้วหลังกำลังโหลดการโหลด
อ่านี่อินโดยกเลิกคำสั่งแบน TikTok อ่ารบกวนตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นี้แล้วช่วยสรุปให้ผมเข้าใจแบบสั้นๆง่ายๆหน่อยครับอ้าวหรือว่าเราเราต้องเรียกใหม่เหรออ่ะลองเรียกใหม่ก็ได้นะครับเออรอบก่อนไม่ต้องเรียกอ่ะ Control Shift จุด
เปิดส่งข้อความถึง
อ่าเพราะแสดงว่าเวลาเราเปลี่ยนมันมันปิดนะครับลองใช้ไปด้วยกันเสร็จแล้วผมแท็บมาที่
แชร์หน้าจออินโดนีเซียยกเลิกคำแชร์ส่งข้อความเปิดฟีค้นพบอินโดนีเซียยกเลิกเปิดส่งแชร์หน้าจออินโดนีอินโดนีเซียแต่วิสัยส่งข้อความแชร์หน้าจอกับ
นี่ครับ นี่ครับ
Copilot button button
อ่าเราจากเป็นพูดคุยกับ Copilot เป็นแชร์หน้าจอครับอันเนี้ยวิธีการใช้แต่ละหน้าอาจจะต้องทำการเรียนรู้นะผมกดแชร์หน้าจอไป
โปรดรอสักครู่ปิด button button
นี่อ่ะ อ่ะอ่ะช่วยสรุปช่วยสรุปหน้านี้ให้ผมหน่อยช่วยสรุปหน้านี้ให้ผมหน่อย
สรุปง่ายๆเลยนะ อินโดนีเซียเขาถอนแบน TikTok แล้ว เพราะว่าแพลตฟอร์มให้ความร่วมมือส่งข้อมูลตามที่ทางการร้องขออย่างข้อมูล traffic ช่วงมีการประท้วง แล้วกระทรวงดิจิทัลของเขาก็จะยังคอยตรวจสอบให้มั่นใจว่ามีการทำตามกฎ ตอนนี้การแบนก็เลยจบลงละ เดี๋ยวผมเน้นตรงไฮไลท์อินโดนีเซียยกเลิกคำสั่งแบนให้ดูนะ
อืม แล้วแล้วมีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ TikTok ในประเทศอื่นไหม อ่านะครับเขาเขาก็จะสรุปแบบสั้นๆอ่ะลองว่ามา
ได้เลย เดี๋ยวผมเช็คความเคลื่อนไหวของ TikTok ในประเทศอื่นๆให้แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาผมค้นข้อมูลสักครู่แล้วจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต Control Shift จุดปิดตรงนี้ไปก่อนดีกว่านะครับ
ปิดส่งข้อความถึง
อ่ะ อ่า บางอันคุณจะเจอในส่วนของแบบว่าให้พูดคุยกับ Copilot แล้วเมื่อกี้พอผมเข้ามาหน้าบางหน้านะครับเอ่อจะเขาบางหน้าบางหน้าอาจจะเป็นปุ่มในการแชร์หน้าจอกับ Copilot แล้วพอกดแชร์ปุ๊บก็จะเป็นการพูดคุยกับเขาทันที ก็เราอยากที่จะมีแบบหน้าเว็บไซต์หน้านั้นยาวๆ บางทีเราเอออยากได้บทสรุปเกี่ยวกับหน้านั้น หรืออพุ่งพุ่งเป้าพุ่งประเด็นเกี่ยวกับข้อมูลของหน้านั้นเลย อย่างเช่นถ้าผมนี่เป็นการลองใช้งานนะครับ จากที่ตอนเช้าเปิดมาเขาบอกมีความสามารถใหม่ของ Microsoft Edge ที่เติมความสามารถ Copilot Vision ให้เราได้ใช้งาน ผมเองก็ลองใช้แบบเออบางครั้งก็ใช้ได้บางเว็บ บางเว็บก็เอ๊ะทำไมขึ้นไม่ขึ้น แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเราเราลองใช้งานดูเนี่ย ผมก็ว่าเออมันก็ตอบสนองกับคนที่ต้องการให้ เอ ไอ อย่าง Copilot ช่วยสรุปให้อ่านแบบกระชับสับฉับไวเออลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกความสามารถใหม่หนึ่งที่ตอนเนี้ย Copilot จะไปเข้าไปอยู่กับทุกๆอนูของผลิตภัณฑ์ของ Microsoft กันเลย ก็เออเขาเตือนมาก็มาลองใช้งานกันดูกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับเออดีเนาะมันสรุปให้เราเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องไปนั่งเลื่อนอ่านเอง แต่ว่าต่อไปเราจะเป็นง่อยหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเออมาถึงปุ๊บก็เออ Copilot Vision เออสรุปสรุปสรุปเออแล้วเราก็เออไปหน้าเว็บอื่นต่ออย่างนั้นเหรอ อืม โอเค เออ เอ ไอ จะมาโอ้ปฏิวัติพวกเราหมดเลยเปล่าเนี่ยนะแต่ก็ ใช้แล้วสะดวกขึ้นหรือเปล่า ลองดูกันนะกันนะครับ บริการหมอคอมลองมาให้ครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที